ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีคลิปดีๆเกี่ยวกับพยับหมอก ดอกไม้สิริมงคล สีฟ้า น่าปลูก มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะพยับหมอกนะคะ หรือเจตมูลเพลิงฝรั่ง เป็นไม้ในสายพันธุ์เดียวกับเจตมูลเพลิง ที่มีสรรพคุณนะคะทางยาสมุนไพรมากมาย พยับหมอกนะคะเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ลำต้นแตกกิ่งก้านเป็นพุ่มค่อนข้างโปร่ง ใบนะคะเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับ รูปไข่กลับ กว้าง สามถึงสี่ เซนติเมตร ยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ปลายใบมน โคนใบเรียวแหลม ผิวใบด้านบนนะคะสีเขียวสด ผิวใบด้านล่างมีขนอ่อน สาก ระคายมือ ออกดอกสีขาว ปนฟ้าอมเทา ลักษณะคล้ายดอกเข็ม ออกเป็นช่อแบบช่อกระจุก แน่นที่ปลายกิ่ง กลางกลีบดอกนะคะ คล้ายกับเป็นร่อง โคนเชื่อมติดกัน เป็นหลอดเล็ก มีระยางเล็กๆ ยื่นออกมา ปลายแยกเป็นห้าแฉก เมื่อบานเต็มที่นะคะ จะกว้างประมาณ สาม เซนติเมตร ดอกนะคะจะคงทน สามารถเด็ดมาปักแจกันได้หลายวันค่ะพยับหมอกนะคะเป็นต้นไม้กึ่งเลื้อยขนาดกลาง แตกต้นเป็นกอสูง ประมาณ สิบห้า ฟุต ดอกนะคะจะออกดอกสีคราม ออกเป็นช่อตามปลายกิ่ง ลักษณะคล้ายดอกเข็ม ดอกคนทน สามารถเด็ดมาปักแจกันได้หลายวัน ออกดอกนะคะได้ตลอดปี แต่ออกดอกดกนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมค่ะผล ผลของพยับหมอกนะคะเป็นรูปขอบขนาน แห้งแล้วแตกได้เป็นห้าร่องค่ะพยับหมอกนะคะชอบขึ้นในที่แดดจัดหรือกลางแจ้ง ในที่ที่มีดินความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ มักเกิดโรคใบไหม้และโรคเน่า ซึ่งจะเกิดนะคะเมื่อมีการเปลี่ยนฤดูค่ะ ในส่วนของการขยายพันธุ์พยับหมอก ทำได้โดยวิธีตอนกิ่ง หรือปักชำ เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อการตกแต่งในรูปแบบไม้พุ่มต่ำ หรือใช้ปลูกริมรั้วบ้านก็เหมาะสมนะคะ ส่วนดอกนะคะก็สามารถตัดมาใช้ประดับหรือปักแจกันได้ค่ะ โรคและแมลงศัตรูพืช ควรตัดแต่งนะคะหลังหมดดอก เพราะดอกแห้งคาต้น มักใบไหม้ ยอดเน่า และเกิดราดำในช่วงฤดูฝน จึงควรพ่นยากันราค่ะ พยับหมอกนะคะนิยมปลูกเป็นฉากหลังของสวนหย่อม หรือไม้ริมทะเล ตำแหน่งที่ปลูกนะคะก็ไม่ควรจำกัดความสูง เพราะถ้าตัดแต่งบ่อยๆ จะไม่มีดอกค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับพยับหมอก ดอกไม้สิริมงคล สีฟ้าน่าปลูก คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Aranya Channel เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ